ชัวร์ เนี่ยเอ้ยเอ้ยเหี้ยรถกระบะบ๊ายบายจ้า โอเคครับทุกคนอันนี้เราจะไปไหนนะพี่ เราจะไปไหน
แกรนด์แคนยอน
โอเคไงโอ้ย <laughs> แตกไหม <laughs> พี่ ตรงมานี้เราก็จะ ไหนพี่ลองพูดดิ อ้าวชิบหายแล้วเสียง โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปที่แกรนด์แคนยอนกันนะครับ โอเคครับเรามากับพี่ต้นสองคนนะครับเดี๋ยวพี่ต้อมเขามาทริปหน้าทุกคน เจอกับพี่ต้อมคลิปหน้านะครับเอาละซูซูกิไอ จี เอส เอ็กซ์ เหรอ สักอย่าง เจ็ดห้าศูนย์ของเขาอะ ตัวแรงด้วยบอกเลย ออกทริป ชัวร์ เนี่ยฝรั่ง เนี่ย <laughs> ไปไหนเขาไปไหน คุยแล้ว
เขาไม่ได้ยินอ่ะ
เออ ฝรั่งฝรั่ง ไอ้ยาของแท้ของแท้ เออ โอ้ย เด็กน้อยข้ามถนน พี่ พี่พามาหาฝนมั้ยน่ะ
มืดตึ๊บเลยอ่ะว่ะ
แตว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  เอ้ย เอา ไม่เป็นใจให้เราเลยทางน่ะ วันนี้เราจะไปแกรนด์แคนยอนที่มีฝนหรือเปล่าไม่รู้แต่ฟ้าข้างหน้านี่คือใช่
อีอ้วน ดีๆสิ
ชาร์ป วันไปซื้อซื้อกันฝนเนี่ย
ฮะ
ซื้อกันฝน
ต้องขอหา
ใช่เปล่า
ไปเลยไปเลย
ฝรั่งไม่มาด้วยฝรั่งอ่ะ ตกจริงพี่อันนี้เรากำลังวิ่งหาฝนอยู่นั่นน่ะ ได้ยินได้ยิน โอ้ยทางก็ดีเหลือเกิน พี่ตัวน่ะ ใช่เรามาหาฝนกันทุกคน เยอะเหรอพี่
เดี๋ยวไปไหน
ผิดทางผิดทาง ใช่ใช่ มีหมาน้องหมา โอ้ยหมาวิ่งตาม ไอ้โบวิ่งตามแล้วพี่พี่ มาด่านมาพี่มาด่านมา
วิ่งตามใครก็ได้อย่าวิ่งตามรถกูก็พอแค่
พี่พี่ต้นพี่ต้นพี่ต้นเกือบพี่ต้น เกือบแล้ว มันใครเนี่ย นะนำเลย ไม่รู้ดิถามไว้ดิ เสียไหม โหมีสแกนจ่ายพร้อมเลยตรงเสาอะ ลงแล้ววัน โอ้ยฝนมา
ปลาของนุ่ม
จอดตรงนี้ก็ได้อะพี่ต้น เรามากันคอนยอนกับพี่ต้นนะครับ ยูทูบเบอร์ สไตล์
อุตส่าห์ถ่ายคลิปเครื่อง
เต็มเต็มเหรอ
เครื่องตัดมันร้อน
อ๋อร้อนยังร้อน
อุตส่าห์ถ่ายอย่างดี
นี่เดินไปก่อน
นี่เครื่องร้อนไหม
<laughs> จุ่มอะไรเงี้ย
ไอโฟนทำได้
ทำได้แต่ว่าเครื่องมันเก่าก็มันก็ไม่กันไม่กันน้ำอ่ะ
หรือขาย
คนละยี่สิบไปนี้ก็จ่ายคนละยี่สิบลูก
ครับ
เอาไปจ่ายที่ยายนี่แหละ
เราจ่ายที่ยาย เดี๋ยวจ่ายค่าเข้า
นี่อย่างสวยอะผมลองบอกเลยว่าพี่ต้อมอยากมานะ โอ้พี่ไม่มาเห็นไหม
โอ้โหตัดอีกแล้ว
ฟ้าก็ครึมๆละบอกเลย
เครื่องตัดอีกแล้วร้อนเกิน
โอ้โหเริ่มมาแล้วฝนเริ่มมาแล้ว โอ้ทุกคนเรากลับบ้านละ
แต่ละอ้วน
เนี่ยเรากลับไปที่อื่นแล้วมีฝนมีฝน ลืมๆเลยฝนทุกคน เปียกเปียก ไปอย่างเร็วอ่ะ มันลูกอะไรวะ ว้าว ทุกคนเราก็เพิ่งจะหลบฝนกันนะครับวันนี้เราจะไปต่อที่ไหนครับ
เขาสามมุก
โอเคเขาสามมุกทุกคน รอพี่ต้นกันนะครับทุกคนเดี๋ยวนะ ชัวร์ปรับจบก่อนปรับจบ ชัวร์ ชุบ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  มีพี่มี พี่ติดรถไฟไปแล้วพี่ต้นเราติดรถไฟทุกคน จอดรอ <laughs> ใช่แต่ว่าเขาไม่รักนี่สิเจ็บปวดจี๊ดเลยโอ้โหเอามากินเดียว เดี๋ยวแล้ว อะไรพี่ เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยรถกระบะ <laughs> ไปแล้วบ๊ายบายจ้า อ้าวไปแล้วไป ไป ใช่พี่ปั๊มไหน อ๋อครับเหรอ น้ำมันผมมีอยู่สามขีดอยู่เลยพี่ <laughs> ใช่ ตอนนี้พี่เหมือนเต่าอ่ะหรือว่าคนเนื้องอกอยู่ข้างหลังอ่ะ คล้ายๆเลย นุนๆออกมาข้างหลังอะกระเป๋าใช่ไหม หืมกลิ่นสี
กินนี้
เฮ้ย กลิ่นสีเอ้ยเนี่ยเซเว่นพี่ เฮ้ยเฮ้ยพี่ไก่ย่างห้าดาวไก่ย่างห้าดาว เอาดิ ไก่ย่างห้าดาวแม่แม่แม่
ชอบกินมากเลยแต่ยังกระเดา
ต่อตรงนี้ได้ไหม อ่ะอ้วนลง อ่าไล่จอดเบียวได้เลย ชุบ
เป็นไงหลังเขา
ไม่เปียก
ไม่เปียกเลยอ่ะ
<laughs>
ดูที่มันหนีบมาดิอ้วนเนี่ยใส่หมวกเขาด้วยเนี่ย
ต้องซื้อ
แวะเข้าไปดูก่อนมันต้อง
ฮะ เนี่ยเปิดแล้วเกตทุกคน ขี่รถต่อกันจ้า ได้หมดพี่เอาไงดี แต่ต้องเซเว่นก็ได้พี่ นะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย อากาศเย็นสดชื่นมากเลย อ้าม <laughs> เฮ้ยโค้งสวยด้วย <laughs> อ้วน อ้วนเป็นไรอ้วนเป็นไร แฟนกลัว <laughs> มอเตอร์จีพีไง โอ้ เกือบไม่ทัน <laughs> เชี่ย เฮ้ยมีลิงได้มีลิง พี่เราจะเราจะโดนลิงไหมน่ะ ถึงสมัย เฮ้ยลิงแม่งบวกกันเว้ย ลิงแม่งตีกัน ลิงอย่าปีนรถกูนะเว้ยลิง
ไปไม่ได้เพราะ
ใช่เหรอ
ไข่ ไข่ใหญ่มากเลย
ลิงแม่งก็จบมุมอ่ะ
ต้องซักอ่ะ
ไปไหนพี่ ขึ้นเขาเหรอ เอ้ยยาวกูยาวกู
ลิงอยู่บนหลังคาเลย ลิงอยู่บนหลังคา ได้หาเรื่อง ระวัง ระวังหมาดู
ดูมันกินแตงโมดิทุกคน เฮ้ยรถกระจอดอย่างเงี้ยเสียวนะเว้ย
หัวหน้าลิงตัวขาวหัวหน้าลิง มันลงลิง
อันนี้แบงค์ไหนต่อ
อย่าให้มันไหลไปแบบนี้
ไอ้ปั้นลิง
หนูลูกเอ้ย ไปไป
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
อ้วนทำอะไรมัน
เขาเขาเขาโบกมือให้มันอ่ะเขาเขา
อย่าทำอะไรมันดิ
เขาไม่ได้ทำร้ายมันแต่กัดเขาอ่ะ
ถ่ายได้แค่กล้องกันเด้อ
โอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวที่เหลือผมก็จะขี่รถกลับบ้านกันนะครับ เดี๋ยวก็ไปส่งแฟนที่ที่บ้านนะครับ แล้วก็กลับบ้านผมกันเลย โอเคครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าชอบก็ติดตามผมด้วยแล้วกันนะฮะแล้วก็ มีอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ในใต้ล่างคลิปเลยนะครับผมก็ อยากถามอะไรอยากสอบถามอะไรหรือว่า อยากคุยอยากขี่ด้วยก็ ทักเฟซมาอะไรเงี้ยได้อยู่นะครับ ก็นั่นแหละ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน สวัสดีครับผม จุกรู